สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ครับ แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องพี่น้องครับผม อาหารง่ายๆ ออกไปใส่บ่ได้เนอนหลังสี่ทุ่มก็กลับอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะออกไปใส่แฟนคลับ เอฟ ซี
ฝากอันนี้
นี่ก็ตำใหม่เด้อบ่แม่นอันของเก่าตำใหม่
ก็อันนี้ก็บ่เป็นเบิ่งวิธีการตามแม่แม่เพื่อ เอฟ ซี เขาจะเบิ่งตามตาม
นี่ครับตำ ปลาแล้วก็ไปผัดนี่ปลานี่แหละครับปลาทะเล
เอา
แล้วก็ตำแล้วก็ไปผัดครับคือน้ำพริกตาแดงน่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ที่มีแต่ พวกหัวพวกหยังมันสาวนครพนมเพิ่นแล่บ่ดีเฮาก็ยังเอามานี่มีแต่เนื้อเด้นี่พี่น้อง ครับ
กินต่อได้ อ่ะเอา
ครับมาครับมากิน
ลงมือ เย็นนี้
แกงวุ้นเส้นแซ่บๆนำกัน เออ สุดยอด
เป็นไงเลย สุดยอดแคบหมูเด้แคบหมูเด้
หืม
โฆษณาแคบหมูก่อน
นี่ครับที่ทอดไว้ เอาใส่ถุงไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ
แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆเจริญอาหาร เอาเลยแม่
ช้อนกลางบ่มีเลย
เอาเลย
บ่ต้องใส่มันละในครอบครัวเนาะพี่น้อง อืม ผักเฮา มีบักแตงบัก
อืมปลามันหลายเนี่ยแซ่บผัดพริก
อืม มีบักแตงมีมะระ
เอาฮ้อนๆคนนั่นน่ะ
อืม แล้วเฮ็ดใส่อับไว้อยู่พี่น้อง มะระ
กินบักลิ้นฟ้าบ่ได้
อืมยกสูงหลายพัดลมพัดมาหั่น
ถึกดังบักหลงเป๊ะ
นี่กินกับอันนี้เข้ากันเลยพี่น้อง น้ำพริกนี่ผัดนี่ครับกับแคบหมูที่แม่เพิ่นเฮ็ดไว้ สุดยอด
ทำมาร้านเขาก็ปิดหมดแล้วเนาะเบิ่งจักสิเฮ็ดหยังกินกันนี่นะ
ครับ กักตุนเด้อพี่น้องเด้อตุนไว้ครับ ถ้ามันปิดนี่ดิ แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง
ที่ยกแห้งแท้กัน มันลมพัดใจเจ้าของนะ อืม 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 คือเอา คือเอานม
แซ่บพี่น้องฮ้อนๆครับ
คือเอา
นี่ก็เอามาบ่คู่กัน
อืม เนี่ย
ซ่อม
เอ้า เขาว่าเอามาสามอันคนเดียว
ซ้อนกลางก็อย่าดอกเป็นก็ได้
อืมเอาไว้เป็นส่วนกลาง พี่น้อง แซ่บๆมักนมไม่ลำมักเกี๊ยวจังซี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย คือน้ำพริกตาแดงเลยพี่น้อง
มากก็คือเขามันบ่แซ่บ หาร้านแซ่บยาก อันนี้ตาแม่ตุ่ม
ตุ่มโพดใส่ อืม <laughs> หลาไปขายกับปัญญาปะ อืม มันนี่แม่ไปเซเว่นเขาสแกนหัวแม่เลย แม่ไปซื้อแหนบ ให้ยานางถอนผม เขาสแกนเข้าไปได้ค่ะเขาว่า
เออ มีอันเขายืนอยู่ข้างหน้าเด้
อืมก็ล่างอันมือให้พร้อมสแกนแม่พร้อมผ่านค่ะคนว่า
อืม ทานสูง มาใส่แม่แป้งก็บ่ให้เขา เซเว่น
โรบินสันเขาเปิดประตูเดียวเด้
ประตูทางหน้า
ชูมือนี่
เขาเปิดอันเดียวเบิดละ ธนาคารหมด
แต่ก่อนเขาเข้าประตูใดก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้เขาเปิดประตูเดียวเขาให้สแกนก่อน
แม่เส้นแม่ไปแล้ว
เปิดหลายประตูควบคุมยากเนาะ จ้างยามมาอีกหลายคนแหล้ว เปิดหลายประตู เข้าออกประตูเดียว
แม่หนักกับเมียแม่มันมาถามสูตรเทศอันนี้ เทศอันนี้
มีแค่หมู
อืม ทำไงได้อร่อยมากเลยได้กรอบมากเลย
อืม
หนูทำกรอบอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ เหลือเหลือยายแมวบนเอาวันเนี้ยมือเดียวมันเศร้ากรอบ
เอาปลาหยังตำกันเลยพี่น้องครับ
ปลาทูมันสิแซ่บกว่านี้อีก ปลาทูมันสิหอม แต่ว่านี่เนื้อปลาหมูทะเลหมูนี่มันคือปลาทูเบิดละ แต่ปลาเน้นบ่แซ่บ ปลาเน้นบ่ได้บ่แซ่บ
อืม
แกงวุ้นเส้นพี่น้อง
งัดเข้าไปมือค่ะ
แซ่บๆ นำกัน
เล่นลูกเล่นจนงอมเลยเข้าไปหลับ
บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยมื้อนี้ งานหลาย ให้แม่เฮ็ดเลยครับ มีลำมาคั่วปลาอย่างเดียว
ทำคอยเองจะบ่ได้แล้วคอยรักใส่น้ำตาลพร้อมหรอก
เอาลูก
ยุงคือตัวใหญ่เถอะลูกเอาขึ้นมาขึ้นมายุงกัด
นี่พี่น้องแจ่ว แซ่บอีหลี
โอ้ยลูกกูห่อนตอนนี้เหี้ยแตกหมดเลย
ก็ฮ้อนครับ
นี่ไหมงานนี่ออกเต็มเลย
หนูซิกมาลูก
เอาลูกเอา
หนูซิกมา
อืมอืม อืมนอนแล้วบัดนี้ ตาย จังห่อน
แซ่บอีหลี อืม
มันมียุงตัวหนึ่งอยู่นี่ลูก ต้องเบิ่งยุง ยุงมันสิตอดตัวบักอย่างใหญ่เลย
แต่คนไทยเพิ่นเฮ็ดน้ำน้ำพริกตาแดงนี่ล่ะ ใส่แคบหมูนี่พี่น้องซอยบางๆ คือยายเล็กเฮ็ดมาให้แหมเฮ้ย ส่งมาให้
คือแคบหมู
ยายเล็ก อยู่สัตหีบส่งมาให้เด้
แต่อันเนี้ยอีแม่ทอดแป๊บเดียวเนาะ อันเคยเห็นยายแมวทอดยายแมวทอดโดนนะ
อืม โอ้โหสูตรเนาะ เขาเล็งไฟเทียเทียที่แหลกเวลาเขาจะไปผิงเสียเขาผ่อนไฟลง ผ่อนไฟลงกลับประมาณสามเทือน้ำมันหมูมันถ่วมแล้วมันเขารีไฟเลย มันเขาเย็นกว่า
เคยพากันเฮ็ดกับ กับยายแมว
บ่ได้กินดอกเทิงเหี่ยว
ทอดอยู่หน้าบ้านยายแมว อันนี้เบิดหรอบ่
อืมไปตับเลย ครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเนาะแกงเส้นนะพี่น้อง แกงวุ้นเส้น
ปลาแดกมันแซ่บ ปลาแดกแซ่บเลยมันแกงแซ่บ ปลาแดกแซ่บมันก็แซ่บ
อ่ะครับ อืมปลาป๋องต้องแช่เย็นไว้เลย รสหยังนี่เฮ้ย
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดพี่น้อง ชิมเบิ่งแซ่บบ่
อืม
แซ่บเบอร์บอกว่า
บ่ปานใดพี่น้อง
หล่อ
สูตรต้มบ่ได้
หล่อ ปลาติดคุกเนาะ
กับผัด
มันเสียเสียปันได
อืม แจ่ว คือน้ำพริกตาแดงน่ะพี่น้องส่ง
เออบ่มา
หืม
ส่งใส่ข้าวเลยป๊าดเจริญอาหารแท้สาวนครพนมข้าวเที่ยงบ่ได้กินเว้าซะแม่
เออ
แต่ขนมปังเป็นหอบ แล้วลูกชิ้น
แนวหมักเนาะ แต่กับข้าวแบบนี้กินข้าวได้เลยล่ะพริกน้ำพริกพวกน้ำพริกพวกแกงอ่อน
ครับพี่น้อง ที่เด็ด กับทอดหมูแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวเหนียวคุยเอาบัดนี้โอ้ยแซ่บ
น้องคือบ่จับเนี่ยน้องจับแบบเนี้ย น้องจับไว้แม่ยายกินน้ำก่อนเออน้องจับไว้ น้องจับไว้มันหลุดออกจากปากนี่
ฟังเพลงอยู่
มักเพลงของพี่ติ อืมตายเลยมันนู้น มันมาตอดอยู่ไก่อูบักหลา
เฮ็ดเองคืออย่างพี่น้องแคบมงแคบหมู ช่วงวิกฤตครับพี่น้องช่วงนี้ ต้องซื้อของมาตุนไว้ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสั่งหยุดมื้อใดครับพี่น้อง
นี่บอกมีสุกกำเด่นแม่นัดเอามาให้อ่ะ ย่างแซ่บเลยเอาว่าลง
อืม
ตะร้อนยังไง
มื้อลำมาครับแกงวุ้นเส้น
แถวนั้นก็ใส่มีตัว
โอ้ยมีเวลามันอืดมันบ่แซ่บ
แถวพวกไม่ใช่หนุ่ย แกงมี เสียงขาดมาลอดป๊อดแป๊ดมาลอดป๊อดแป๊ด
อืดเต็มหม้อขาวเออเลอ
ผู้บ่าวอินดี้คือมีแต่ขี้โพแถผู้บ่าวอินดี้นี่ ผู้บ่าวอินดี้คือมีแต่ขี้โพแท้
โอ้แซ่บพี่น้องอิ่ม อืม ปลากระป๋องเอาไปเลย ต้องหัก อืม หมด อืมพี่น้อง เส้นแซ่บๆ แล้วมื้อหลังโอ้ แล้วมื้อหลังนี่ถ่ายสูตรอันนี้ให้เบิ่งอยู่พี่น้อง ช่วงแม่บุรีรัมย์แม่นมนมบุรีรัมย์ตำครับ มื้อนี้เมื่อยครับมาอาบน้ำเลยเฮ็ดปลาเสร็จก็ เมื่อยครับพี่น้องให้แม่เฮ็ดหมดเลยซุอย่างมื้อนี้
ยายหนักกับยายแมวเสียบแคบหมู
รอถ่ายตอนกินเลยพี่น้อง
เขาทำแบบไหนบอก
เบิด เอาบ่กิน
อืม
ซื้อมาดิเดี๋ยวทำให้วางเสีย
เขาละแต่ก่อนพากับเอฟเซเอาไว้หน้าบ้านมันจะแมวถูกบักไง เบิด คิวก็คิว
อืมพี่น้อง ครับเอาเริ่มสิใส่อัพไป ไปให้ลูกน้องนำมื้ออื่น
กินแคบหมูแซ่บอะไรเฟิร์นกัน
บางแรงให้มันใส่เด้อครับอันน้ำพริกอิหยังบุ
มันต้องกินกับน้ำพริกแคบหมู
แซ่บแม่ว่าเอฟพอดี
อืม
เอฟส้มบอกว่าเอฟส้ม
แกงอันเนี้ยอย่าไปเฮ็ดสมเพราะว่าวุ้นเส้นเฮาสดไปสมเรื่อยไปเรื่อย
มันจะว่าเถาแม่เอ้ยมันก็มีสมบ่สม ได้กินหมอนั่นเว้าหมอนี่
บ่ยอมไปดิ อ่ะ พี่คิดก่อนจังด่ากัน
อ่า
พี่ทำไมมันด่าบ่มัน มันโฆษณาเนี่ยให้เขาเนี่ย
บ่บ่แซ่บ
เนาะแล้วคนเขาบ่แซ่บอีก
อืม เป็น
รสนี้รสนี้
รสอันนี้ อันผัดพริกแกง
ลูกบ่ซื้อกับข้าวถุงกินเลยแหล้วแม่เฮ็ดกับข้าวให้กินซุคนเนาะ
บ่แซ่บ
มันบ่แซ่บจักคนเฮ็ดเก่าก็เฮ็ด แนวกินบ่เป็นมีแต่กินแต่ข้าวกล่อง
อืม
ครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามีข้าวเหนียวนี่แห้งจะกินหลายคนเนี่ย
มัน
มากอีหลี
มีกินเนาะพี่น้องหา
ก็มาข้าวเหนียวนะจักถ้วย
หากับข้าวอิหยังของที่อยู่ในบ้านเราครับ ช่วยเหลือตัวเองเด้อช่วงนี้พี่น้องเพราะว่ามันออกไปซื้อของบ่ค่อยได้แล้วตอนนี้อยู่จันทน์ของหนุ่มบุรีรัมย์ก็ตอนนี้ก็เริ่มยากแล้วครับ
เขาปิดไว้
เขาจับกันอีหลีเลยพี่น้องเพราะว่าหนุ่มบุรีรัมย์ก็เลิกงานสองทุ่มส่วนที่หาซื้อเขาซื้อบ่ได้ เขาจับกันเมื่อคืนก็จับหกคนครับพี่น้องจับอีหลีเลยเด้อ บ่ได้ว่าเขา
ร้านเขาก็ปิดไว้เนาะ
ครับ ร้านกับข้าวกับหยังห้าโมงหกโมงเพิ่น
โอ้ห้าโมงเขาเก็บแล้ว
เพิ่นปิดแล้วครับ ผู้ใด พอซื้อของตุนไว้ก็ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเฮ็ดกินแบบหนุ่มบุรีรัมย์ครับอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เรากินแต่นมเนาะเพิ่นเนี่ย
Subscribe ให้หนุ่มบุรีรัมย์พร้อมเด้อเด้อครับจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อครับวิกฤตปานใดหนุ่มบุรีรัมย์ก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับพี่น้องครับครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ